เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยู่บ้านมานานนะ เราคิดถึงสายลม แสงแดด แล้วก็เสียงคลื่น เสียงลม เสียงน้ำทะเลแบบนี้มากเลยอะ โอ๊ย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม House Flipper นั่นเองค่ะวู้ฮู้ หลังจากที่เราเนี่ยอยู่บ้านกันมานานมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำปาร์ตี้ริมทะเลแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นเกาะที่แบบรกร้างมากๆ นี่เราก็เพิ่งขับเรือมานะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การไปเที่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ Jubjang เนี่ยก็คิดว่าจะต้องพึ่ง Traveloka แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Traveloka นั้นเขามีกิจกรรมดีๆมากมาย มาให้พวกเราได้ร่วมสนุกกัน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเนรมิตเกาะแห่งนี้ให้เป็นปาร์ตี้สุดหรูแบบในฝันแทน Let's go รอบนี้นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆจากแอป Traveloka มาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้เลยนะคะกับเกมฟาร์มนั่นเอง ซึ่งวันที่ 6-19 ธันวาคมนี้ เพียงแค่เพื่อนๆร่วมสนุกกับแอป Traveloka แข่งขันกับผู้เล่นทั่ว Southeast Asia ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทโอ้โห แล้วเขานี่มีเกมเยอะมากๆนะคะ ตามที่ Jubjang ให้ดูกันอยู่นะตอนนี้เลยเนาะนี่แต่ที่ Jubjang ชอบมากๆนะคะ ก็คือเกมนี้เลยทาโกะนมนมน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ วิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยแตะให้เจ้าทาโกะของเราหรือว่าตัวสีเหลืองกับตัวสีฟ้าอ้าปากแล้วก็งาบของไปเท่านั้น อันนี้แค่เกมนึงจากหลายเกมที่ Jubjang เลือกมาเล่นให้ดูกันนะคะ นี่เลยแบบอุ้ยมันระเบิดมาโอเค ไปแครอทค่ะ เราจะอ้าปากกินทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นระเบิดนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินระเบิดเนี่ยทุกอย่างเป็นอันจบทันที เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็เพลินดีนะเนี่ย พอมีระเบิดมาปุ๊บเราต้องแบบระแวงกันบ้างแหละ เอ้ยยังระเบิดยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินระเบิดครับผมแยกซ้ายขวาค่อนข้างแบบ อุ้ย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 เกือบแล้ว อ้าว นั่นไงระเบิดตายไปเลยอะโถเอ้ย ซึ่งเกมที่เพื่อนๆจะเล่นได้นะคะ ก็มีหลากหลายแนวมากๆ และผู้ที่ได้คะแนนตามเกณฑ์ที่กำหนดในแต่ละวัน จะได้รับของรางวัลก็คือ ฟรีโรงแรม 5 ดาว คูปองส่วนลดเที่ยวบิน JOOX VIP Subscription Grab Food Free Delivery Grab มากับส่วนลดถึง 25% แล้วก็ Grab Express อีกนะคะ ถึง 20% เลย รางวัลดีๆแบบนี้เนี่ย พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวไหนสามารถไปเลือกเล่นได้เลยนะคะ ตามนี้เลย เกมเขาเนี่ยมีเยอะมากๆ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หน้าเกมฟาร์มใน Traveloka ได้เลย แล้วเขาเนี่ยยังมีรางวัลใหญ่อีกหลายรางวัลมารอพวกเราอยู่นะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบท่องเที่ยว Jubjang พูดได้เลยนะคะว่า ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วมาแข่งกับ Jubjang กันเยอะๆนะคะ Jubjang จะเอารางวัลมาให้ได้เลยคอยดูดิ แหมเกมดีๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เล่นง่ายแล้วก็ได้ของดีด้วย ตอนนี้เนี่ยเราจะมาช่วยกันเนรมิตเกาะแห่งนี้ให้เป็นปาร์ตี้แบบวันหยุดพักผ่อนของ Jubjang นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่าเกาะนี้มันจะรกมากๆเลยพวกหินอะไรพวกเนี้ย อุ๊ย เฮ้ย แล้วเหมือนเจอลูกแก้ววิเศษล่ะทุกคน ดูดิ เก็บค่ะเรียบร้อย อย่าบอกนะว่าตรงโขดหินเนี่ยมันมีอะไรแบบนี้เยอะอะ ลองดูสิ คล้ายๆแบบลูกแก้วมังกรของดราก้อนบอลเลยปะ ไปครับผม เราเริ่มเคลียร์เกาะกันดีกว่า ตรงหินพวกนี้เนี่ยแบบบางทีเดินไปก็อาจจะแบบเจ็บท้องเจ็บเท้าได้ เจออีกลูกแล้ว เก็บครับผม
A few moments later.
โอเค เริ่มเล็มหญ้าออกให้หมดนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ไม่มีพวกวัชพืชที่ดูรกร้างอะ ยิ่งเกาะเนี่ยดูสะอาดมากเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็จะยิ่งมาเที่ยวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เราจะได้มีธุรกิจดีๆด้วย นอกจากได้เที่ยวแล้วนะคะ ยังได้มีธุรกิจแบบในฝันด้วยอะ แบบเป็นเจ้าของเกาะแล้วก็จัดปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ย work อยู่นะทุกคน งั้นเดี๋ยวตอนนี้ Jubjang ขออนุญาตไถหญ้าไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเกาะเนี่ยมันจะได้ไม่ดูรกมากเกินไปเนาะโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็เคลียร์เกาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีบ้านอยู่หลังนึงอยู่ตรงนี้ ซึ่ง Jubjang มองว่าน่าจะเอามาเป็นบ้านแบบเอาไว้พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราจะจัดปาร์ตี้ข้างนอกนะคะ บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม renovate กันทีหลัง แต่ว่าภายนอกเนี่ย Jubjang คิดว่าน่าจะต้อง renovate ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มล้างตัวบ้านก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าจะให้มานั่งกวาดไอ้พวกแบบรอยดำๆเนี่ยมันไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ นั่นไงในบ้านมีลูกแก้วด้วย แต่ตัวบ้านเนี่ยเราก็จะมีการ renovate ด้วยนะคะ เอ้ย เจออีกลูกแล้ว เก็บ ไปครับ ฉีดน้ำล้างบ้านก่อน ลาลาลา บ้านเนี่ยเป็นบ้านที่น่าอยู่นะคะ ถ้าบ้านที่น่าอยู่เนี่ยก็จะต้องดูสะอาดตา ไม่มีรอยคราบแบบพวกดำๆแบบนี้นะคะ หมดยัง โอเค เหมือนบ้านจะสะอาดแล้ว แต่สีชมพูแบบนี้มันไม่ค่อยเข้ากับปาร์ตี้เราเท่าไหร่เลยอะ เราจะมาเริ่มเปลี่ยนแปลงสีของบ้านเรานะคะ โอ้โห กว่าจะทาครบทั้งหลัง ให้ตายเถอะ คือบ้านเราเนี่ย Jubjang มีความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เป็นออกครีมครีมนิดนึง มันจะได้ดูสบายตาแหละเนาะ เฮ้ย สีก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เหมาะแก่การทำปาร์ตี้มากเลยอะ ตัวบ้านเนี่ยเราทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาจัดเป็นปาร์ตี้ริมหาดกัน มาดูซิว่าเราเนี่ยจะมีอะไรให้เลือกสรรและมีความรู้สึกว่ามันน่าใช้บ้าง Jubjang มองว่านะคะ การที่เราจะมีปาร์ตี้ริมชายหาดเนี่ย เครื่องดื่มก็สำคัญแหละ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือพวกผ้าที่เอาไว้ปูรองนอนเอาไว้อาบแดดอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะมีผ้าลักษณะนั้นอยู่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเวิร์กช็อป Jubjang กดมาเยอะมากๆเลยนะคะ เต็มเลย เพราะฉะนั้นการหาเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงขออนุญาตนะคะ ใช้เวลาหาแป๊บนึงแล้วกันนะ นี่ไงเสื่อ นี่ อันนี้เป็นเบาะรอง หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน นี่ตรงนี้ดีกว่า มุมดีวิวดีสวย เปลี่ยนสีบ้าง ใช้แบบเดิมมันน่าเบื่อ เอาสีนี้ด้วย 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 โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็มีเสื่อแล้วไม่ต้องวางเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าจุดอื่นเนี่ยเราจะได้ทำอย่างอื่นบ้าง โห แค่มีเสื่อก็น่านอนแล้วอะแต่ว่าแดดมันแบบ <tsk> ดูร้อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะหาร่มสัก อันหนึ่งนะคะ หรืออาจจะ2อันหรือ3อันก็ได้ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึง แต่ว่าคือของแบบนี้มันก็ จะให้ผิวเสียไม่ได้อะเนาะ ถึงเราอยากจะนอนอาบแดด แต่มันก็ควรจะมีโซนที่มันเป็นแบบร่มๆบ้าง แต่ว่าอันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นปาร์ตี้ไม่ได้ เคาน์เตอร์บาร์ของเราเนี่ยก็จะขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาไว้บริการเครื่องดื่มแก่นักท่องเที่ยวต่างๆ นี่เป็นไง เฮ้ย ดูดีชะมุดเลย แล้วก็ร้อนๆแบบนี้เนี่ยต้องกินไอติมนะคะ เราจะวางไอติมไว้ตรง นี้ แล้วก็เอาไว้ขายด้วย นี่เอาไอติมไว้ตรงนี้ นี่เป็นบาร์แบบขายไอติม แล้วก็เครื่องดื่มอย่างเช่น น้ำส้มอะไรแบบนี้เนาะ เอาแบบมีขายน้ำสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้น้ำสตรอเบอรี่นะคะ มีขนมสายไหมด้วยอะอย่างน่ารักเลยอะ ดูดิ แต่ว่าแดดร้อนๆแบบเนี้ยมันไม่มีไม่ได้นะ เราก็ต้องกางร่มแล้วปะ เราจะได้แบบมีที่เอาไว้หลบแดดด้วยอะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำแบบพวกที่นั่งด้วยนะคะ เวลาใครที่มาใช้บริการในเกาะเราเนี่ย จะนั่งกินข้าวอะ นั่งกับพื้นบางทีทรายมันก็ปลิวเข้าไง เพราะฉะนั้นเราต้องมีที่นั่งหลายๆแบบเข้าไว้ เป็นโต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้1แล้วก็จะมีตรงนี้อีกสัก1แต่ว่าจะติดร่มให้เขาก่อนร่มร้านอาหารเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นแบบสีสันสดใสนิดนึงนะคะ เราจะใช้ร่มลักษณะแบบนี้มาวางตรงกลางโต๊ะเลย เอาไว้บังแดดให้ลูกค้า เพราะว่าที่นี่แดดแรงมาก เดี๋ยวเราจะติดวอลเลย์บอลเน็ตเอาไว้ตรงประมาณ โอ้โห เบียดจัง แต่มันทำไม่ได้อะ ทำไงได้อะเนาะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ นี่ ส่วนต้นมะพร้าวตรงนี้เนี่ย Jubjang คิดว่า เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาออกแหละ ไม่งั้นเนี่ยเราเล่นวอลเลย์บอลไม่ได้นะคะ ตัดเลยละกัน ชึบ อือ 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 <laughs> ลาก่อน นี่เลย ลูกบอลสีนี้ เหมาะสมมากๆกับปาร์ตี้ชายหาด ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ตามนะคะทุกคน มี2ลูกไปเลยละกัน ลูกเดียวกลัวแบบเล่นไม่พอไง เอา2ลูกไปเลยละกันอะ และอันต่อไปที่เราอยากให้มีนะคะ ก็คือสระว่ายน้ำแบบขนาดเล็กนะคะ เอาไว้ให้เด็กเล่น สีที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นสี อะไรดีอะ ฟ้าละกัน เอาไว้ให้เด็กเล่นนะคะ เราจะตั้งสระว่ายน้ำตรงนี้ไว้ที่ ตรงข้างหน้านี่ก็ไม่ได้แล้วเนาะ ไว้ตรงกลางก็ไม่ดี เอาไว้ตรงนี้ละกัน นี่สระแบบนี้เลย จุ๊บแจงมองว่าถ้าเยอะกว่านี้จะรกไปแล้วนะคะ แล้วครั้งนี้เราจะพามาดูเกาะกันว่าเกาะของจุ๊บแจงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สีบ้านเนี่ยก็ได้เปลี่ยนสีแล้วนะคะทำให้สีดูสบายตามากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้ากับเกาะมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเน็ตหรือว่าตาข่ายเอาไว้สำหรับเล่นลูกบอล ลูกบอลก็จะมี2ลูกให้เล่นนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นเสื่อหรือว่าพรมเอาไว้ปูนอนอาบแดดต่างๆ แล้วก็จะมีร่มด้วยแต่ละอันหรูมากเลยอะแล้วก็เก้าอี้ตรงนี้นะคะ เอาไว้แบบมองวิวเวลาพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นบาร์ที่เปิดโล่งนะคะ มีของขายเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไอติม เครื่องดื่ม ขนม อาหาร หรืออื่นๆอีกมากมาย สามารถมาสั่งที่บาร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอามากินได้ที่โต๊ะตรงนี้ด้วย นี่อาหารเราก็มีวางเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูชิ หรือว่าอาหารอื่นๆอีกมากมาย มีขนมด้วย โอ้โห ดูดีอะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสระน้ำเด็กนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยทะเลอาจจะลึกไปสำหรับเด็ก เราจะมีสระน้ำให้เด็กนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้นั่งเฝ้าได้นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือชิงช้า เพราะว่า Jubjang เนี่ยชอบถ่ายรูปกับชิงช้ามากๆ เวลาไปเที่ยวทะเล มันสวยมากเลยนะทุกคน ไม่เชื่อลองดูดิเนี่ย ลองคิดภาพนะคะ คิดตามว่าตัวเราเองนั่งชิงช้าแล้วไกวเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วมองออกไปเป็นวิวแบบทะเลไกลสุดลูกหูลูกตา มันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆเลยอะ Jubjang ว่านี้ดูดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็อยากไปเที่ยวมากๆเลยด้วย สงสัยเราจะต้องหาใน Traveloka แล้วล่ะค่ะ จะได้มีดีลดีๆ สุดพิเศษ แล้วก็มีโปรอื่นๆอีกมากมาย ให้เราได้เข้าร่วมสนุกกัน แล้วก็ได้ของรางวัลอีกเพียบเลยด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนว่า Traveloka นั้นมีเกมฟาร์มได้เปิดให้บริการในแอป Traveloka ตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 โดยผู้ใช้แอปเนี่ยสามารถเลือกเล่นเกมในเกมฟาร์มได้มากกว่า 20 เกม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ รวมถึงเกมประเภทฝึกไหวพริบ ฝึกความจำ เกมผ่านด่านและอื่นๆอีกมากมาย สำหรับผู้ที่เล่นเกมฟาร์มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ยังมีโอกาสได้รับของรางวัลพิเศษ และคูปองซึ่งสามารถนำมาใช้ซื้อผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆในแอป Traveloka ได้อีกด้วย แบบนี้เนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ครั้งนี้เนี่ย Jubjang กับเกม House Flipper ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากไปเที่ยวก็อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมป้องกันตัวเองกันด้วยนะ เอาเป็นว่าครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ เห็นภาพแบบนี้แล้วแบบคิดถึงทะเลมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไปนานมากแล้วอยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวอ่ะ